กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว Health Secret by ดร.อรวรรณเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุล จะมาให้คำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นสวยสดใส smart ดูดี แล้วก็ไฉไลไปตลอดกาลและคุณหมอเองก็จะมีคำแนะนำถึงนวัตกรรมที่ช่วยดูแลสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีในภาวะนี้จริงๆนะคะสำหรับช่วงนี้ยังคงอยู่ในช่วงหน้าร้อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงแดดจะจัดมากสภาพอากาศก็ร้อนจัดแถมมลพิษในอากาศก็สูงทีเดียวเพราะฉะนั้นแต่ละอย่างส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราเป็นอย่างมากนะคะวันนี้คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลก็เลยจะมาให้คำแนะนำถึงเคล็ดลับระงับกลิ่นกายและการดูแลผิวพรรณในช่วงหน้าร้อนจะมีอะไรบ้างไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณนะคะ เนื่องจากมีผู้สอบถามทราบว่าหมอเป็นหมอผิวหนัง อยากจะถามว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยกันเรื่องการติดเชื้อในร่มผ้าหรือเชื้อราที่ผิวนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ล้างชำระ เพราะว่าเราอย่างแบคทีเรียเองก็ทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยค่ะ เราก็จะต้อง ใช้สบู่ซึ่งมีการฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือง่ายๆ แอลกอฮอล์เนี่ยค่ะที่ทุกวันเนี่ยทุกๆบ้านมีแอลกอฮอล์เจล แอลกอฮอล์ไม่ได้ทำให้รักแร้ดำนะคะ หลายๆคนเข้าใจผิดไม่ แอลกอฮอล์เองฆ่าเชื้อแล้วทำให้กลิ่นตัวเนี่ยเพราะว่ากลิ่นตัวเกิดจากแบคทีเรีย ทำให้กลิ่นตัวหายได้ด้วย เพราะนั้นที่รักแร้ดำไม่ใช่จากแอลกอฮอล์แต่จากน้ำหอมที่ใส่ ในสารนั้นๆ ซึ่งบางอย่างมันก็ละลายในแอลกอฮอล์ก็เลยทำให้คนเข้าใจผิดว่าไม่กล้าใช้แอลกอฮอล์แล้วก็ลองสังเกตเราใช้แอลกอฮอล์กันมา2 ปีแล้วนะคะ มือเราก็ไม่ดำเลยเราทากันบ่อยๆ แอลกอฮอล์ไม่ได้ทำให้ผิวดำนะคะ แต่ว่ากำจัดกลิ่นได้ ถ้าเผื่อบางคนกำลังเหงื่อออกมากๆ แล้วรู้ตัวว่าเหม็นเนี่ยค่ะเรามีแอลกอฮอล์เจลกันทั่วเลยก็อาจจะแอลกอฮอล์เจลมาเช็ดก็จะหายกลิ่นก็จะหายไปค่ะนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจมันไม่ได้ทำให้รักแร้ดำนะคะ นอกจากนี้ก็คือเรื่องเชื้อราใช่ไหมคะ เรื่องเชื้อราก็ต้องอาจจะถ้าเราชื้นง่ายค่ะ แล้วบางคนอ้วนเนี่ย บางคนอ้วนก็จะมีเบาหวานมีอะไรทำให้น้ำตาลเนี่ยทำให้ติดเชื้อง่าย ก็ควรจะโรยแป้งในที่อับชื้นนะคะ เพื่อให้เกิดความแห้งจะได้ ไม่เป็นเชื้อราง่าย หรือว่าปัจจุบันก็จะมีพวกโรลออนที่มีสารที่ช่วยลดการสร้างเหงื่อก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็คนที่เป็นเชื้อราตามง่ามนิ้วอะไรเงี้ยถ้าเป็นบ่อยๆก็อย่าให้มือเปียกบ่อยอะค่ะ แล้วก็ ให้มือแห้งไว้เสมอ แล้วก็ถ้าเป็นก็ปรึกษาแพทย์ค่ะ เพราะถ้าเป็นจริงๆก็ต้องรักษานะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เชื้อราปัจจุบันก็ค่อนข้างดื้อยาต้องใช้เวลาแล้วก็ให้แพทย์ช่วยดูแล เพราะว่าเชื้อรายาต้านเชื้อราหลายตัวก็มีผลต่อตับและไตด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเคล็ดลับระงับกลิ่นกาย และเคล็ดลับในการดูแลผิวสภาพอากาศที่ร้อนจัดแดดแรง และมลพิษในอากาศสูงแบบนี้นะคะ เราจำเป็นต้องรู้จักวิธีการในการป้องกันดูแลผิวของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดที่มีคุณภาพ และมีวิธีการใช้อย่างถูกต้อง ก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ที่จะป้องกันผิวเราไม่ให้เป็นฝ้าเป็นกระ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ